สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับก็เจอกับครูไทยเหมือนเดิมในวิชาสุขศึกษานะครับ ในคาบก่อนนะครับนักเรียนก็ได้เรียน นะครับในเรื่องอวัยวะภายนอกกันไปแล้วแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง นะส่วนในวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนเรื่อง นะครับการดูแลรักษา ปากนะปากก็เป็นอวัยวะภายนอกนะครับทีนี้เนี่ยภายในปากเนี่ยนะครับมันก็จะมี ฟันมีลิ้นมีเหงือก นะฮะแต่ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูให้นักเรียนเนี่ย ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับฟันสักหนึ่งเพลงก่อนนะฮะ นักเรียนฟัง ถ้าร้องได้ร้องตามฟังแล้วคิดด้วยนะครับว่ามัน มีอะไรเกี่ยวกับฟันบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธี ดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
อ่ะ นักเรียนก็ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับฟันกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ในเพลงเนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรบ้างครับ อ่า มันก็จะมีเนื้อหาที่บอกว่าเราเนี่ยต้องแปรงฟันตอนไหนนะ เช่นตอนตื่นนอน ตอนหลังรับประทานอาหาร แล้วก็ตอนก่อนนอน นะฮะ แล้วก็มันจะบอกวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องด้วยนะครับ ในเพลง นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหา เรื่อง ปากกันเลยนะครับ ทีนี้ปากเนี่ยนะครับ มันเป็นอวัยวะภายนอกนะฮะ ภายในปากเนี่ยนะครับ มันจะต้อง มันก็มีฟัน มีลิ้น แล้วก็ มีเหงือกนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญ ของฟันก่อนนะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงนะฮะ นะฮะ ที่ทำให้เราจะต้องเรียนรู้ เดี๋ยวมาดูความสำคัญของมันครับ อ่า และนี่คือความสำคัญของฟันนะครับ ก็ฟันเป็นอวัยวะที่ใช้ในการบดเคี้ยวอาหาร นะฮะ บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ ก่อนที่เราจะกลืนลงไป นะฮะ หากไม่มีฟันเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่สามารถกัด ดึง แล้วก็เคี้ยวอาหารได้ นะครับ นี่คือลักษณะความสำคัญนะฮะ ต่อไป นะฮะ ฟันของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ สองประเภทนะฮะ ประเภทที่หนึ่งก็คือฟันน้ำนม นะครับ ฟันน้ำนมของเราจะมี ยี่สิบ ซี่นะฮะ ฟันของเราจะเริ่มงอก นะครับ เมื่อตอนอายุ สาม ปีนะฮะ ฟันน้ำนมก็จะเริ่มงอกปุ๊บ หลังจากนั้นหลังจาก หก ปีนะฮะ ฟันแท้ก็จะเริ่มขึ้น นะฮะ ฟันแท้ก็จะงอกขึ้นนะครับ แทนฟันน้ำนมนะฮะ ฟันแท้ก็จะมีทั้งหมด สามสิบสอง ซี่ นะฮะ อ่า ต่อไปไปดูครับ มาดูครับฟันว่ามันเป็นฟันอะไรบ้าง นะฮะ ฟันด้านบนสุดนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะ นี่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี้เราเรียกว่าฟันตัดด้านบน นะครับ เราไว้ตัดอาหารนะครับ ให้ขาดนะ ต่อไปถัดลงมานะครับ ฟันเคี้ยวด้านบนนะฮะ ฟันเคี้ยวด้านบนนี้เราไว้ดึงนะ หรือว่าฉีกอาหาร นะฮะ ต่อไปก็ฟันกรามนะฮะที่มันซี่ใหญ่ๆอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เราไว้บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น ลิ้น นะครับ ลิ้น นะฮะ ลิ้นนี้เราไว้ชิมรสชาตินะครับ ต่อไป ฟันด้านในสุดนะครับ เราเรียกว่าฟันกรามด้านล่างนะอันนี้บดเคี้ยวอาหารเหมือนกันนะครับ ต่อไปฟันเขี้ยวนี่ก็คือฟันเขี้ยวด้านล่างที่มันแหลมๆนะครับอันนี้เอาไว้กัดฉีกดึงอาหารนะครับแล้วก็ฟันตัดด้านล่างเอาไว้สำหรับตัด อาหาร นะฮะเอาไว้สำหรับตัดอาหารนะครับ ทีนี้ เดี๋ยว เรามาดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ เอ่อ วิธีการแปรงฟันนะฮะที่ถูกต้อง นะไปดูกันเลยครับ นักเรียนดูนะครับวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนะครับเริ่มอันดับแรกเลยนะนักเรียนจะต้องวาง แปรงเนี่ยนะครับ นะวางแปรงนะฮะให้เป็นมุมสี่สิบห้าองศากับคอฟันนะครับ นะแล้วก็ขยับแปรงไปมาสั้นๆนะฮะขยับแปรงไปมาสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฟันด้านบนนะครับเราต้องปัดขนแปรงลงด้านล่าง นะฮะ ถ้าเกิดว่าฟันด้านล่างเนี่ยเราต้องปัดขนแปรงขึ้นข้างบน นะครับส่วนฟันกรามนะครับเราจะต้องแปรงแบบถูไปและ ถูมานะครับ นะหลังจากนั้น นะครับพอวางมุมสี่สิบห้าองศาแล้วนะครับ นะก็เริ่มแปรงนะครับจากด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็แปรงไล่ไปจนสุด อีกด้านหนึ่งนะครับต่อไปสาม แปรงแบบนี้นะครับแปรงลักษณะนี้เนี่ยนะครับทาง ทั้งฟันบนและฟันล่างนะครับ นะต่อไปเมื่อแปรง ข้อที่หนึ่งและข้อที่สามแล้วเนี่ยนะครับนะให้นักเรียนเนี่ยได้แปรงด้านบดเคี้ยวก็คือแปรงแปรงฟันกราม นะครับแบบถูไปถู มานะฮะด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ นะฮะแล้ว แปรงไล่ไปจนสุด อีกด้านหนึ่งนะฮะ นะต่อไปครับห้า บริเวณด้านในของฟันหน้านะฮะ และฟันหน้าล่างเนี่ยนะครับให้วางแปรง ตามลักษณะในรูป นะฮะตามลักษณะในรูปแบบนี้ นะครับโดยค่อยๆแปรงไล่ไปทุกซี่นะฮะให้ขนแปรงเนี่ยได้สัมผัสกับ ผิวด้านในของฟันแต่ละซี่ นะฮะ นี่นะครับ ต่อไปหกการแปรงฟัน แปรงฟันด้านหน้า นะฮะแปรงทั้งฟันหน้าฟันบนและล่างนะฮะ นะ นอกจากการแปรงฟันในลักษณะที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับนะแนะนำให้แปรงฟันเอ่อ เป็นลักษณะแบบวงกลมนะครับพร้อมกันนะครับแล้วก็ขยับเบาๆนะขยับเบาๆนะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยในการแปรงฟัน ที่ดีขึ้น นะครับแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คือวิธีการแปรงฟันที่ ถูกต้อง นะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นการดูแลนะครับสุขภาพในช่องปากและฟันนะครับเราต้องมีวิธีการดูแลยังไงที่จะทำให้ฟันของเราเนี่ยไม่ผุทำให้ฟันของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานๆ นะครับอย่างแรกเลยเราต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีสม่ำเสมออย่างน้อยเนี่ยวันละสองครั้ง นะครับเช้ากับก่อนนอนถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งดี นะครับควรเลือกขนแปรงที่อ่อนนุ่มนะ นะครับ นะ ในขณะที่เราจะแปรงฟันเนี่ยนะครับยาสีฟันเราต้องเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ นะครับเพราะมันจะช่วยป้องกันฟันผุ แล้วเวลาบีบยาสีฟันเนี่ยนะครับให้บีบเท่ากับเม็ดเมล็ดถั่วเขียว นะฮะ นะต่อไปฮะต่อไปนะครับต่อไป จุดต่อไปก็จุดที่สองนะครับ ใช้ไหมขัดฟันนะครับช่วยทำความสะอาดซอกฟัน ภายหลังจากที่เราเนี่ยแปรงฟันเสร็จแล้วนะครับ มันจะช่วยทำความสะอาดบริเวณฟันด้านที่ประชิดกันนะฮะ นะครับต่อไปครับต่อไปเลยก็ต่อไปนะฮะ ตรวจ นี่นะครับตรวจสุขภาพช่องปากด้วยตนเองเป็นประจำคือเราดูฟันของตัวเองดูช่องปากของตัวเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฟันบ้างเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับฟันบ้าง นะครับต่อไปข้อต่อไปนะครับพบทันตแพทย์ตามนัดหมายทุกครั้งนะฮะเพื่อติดตามอาการทุกๆหกเดือนนะครับเป็นอย่างน้อย นะฮะ นะแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับเราเราจะไม่ใช้ฟันเนี่ยกัดของแข็งนะฮะหรือว่าของที่มีความเหนียวมากนะครับเพราะอาจจะทำให้ฟันเนี่ยหักได้นะครับ นะส่วนหลังจากการที่เราแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นะให้นวดเหงือกทุกครั้งหลังแปรงฟันนะฮะ แล้วก็จะต้องแปรงลิ้นทุกครั้งนะครับ เราแปรงลิ้นเพื่อไม่ให้ แบคทีเรียเนี่ยมันเกิดการสะสมพอมันแบคทีเรียไปสะสมที่ลิ้นปั๊บมันจะทำให้เราเนี่ยมีกลิ่นมีกลิ่นปาก นะฮะมีกลิ่นปากนะครับและนี่คือวิธีการดูแลรักษาสุขภาพในช่องปากและ ฟัน นะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่อง นะครับปากและฟันไปแล้ว นะ ทีนี้เนี่ยครูไทย อยากจะฝากนักเรียนนิดนึงนะครับให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกแปรงฟันให้ถูกต้อง นะครับไปฝึกแปรงฟันให้ถูกต้องนะมันจะช่วยรักษาฟันของเราเนี่ยไม่ให้ผุแล้วก็รักษาฟันของเราเนี่ยนะครับให้อยู่กับเราไปได้ นานๆนะฮะ สำหรับคาบนี้นะครับครูไทยก็ขอจบการสอนเรื่องปากและฟันนะครับเพียงแค่นี้นะฮะเจอกันใหม่ ในคาบหน้าอย่าลืมแปรงฟันกันนะครับสำหรับคาบนี้ ขอบคุณครับ